Teacher like สาระ episode ที่ สิบแปด อีกหนึ่งเกม หนึ่งกิจกรรมที่ช่วยเพิ่มรอยยิ้ม เพิ่มเสียงหัวเราะให้กับชั้นเรียนได้ ในกิจกรรมที่ชื่อว่า สวัสดีสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณครูทุกท่านเข้าสู่รายการ Teacher like สาระ with Teachdent shared ตอนที่ สิบแปด นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณคุณครูทุกท่านมากๆนะครับ ที่ติดตามให้กำลังใจนะครับ รายการ Teacher like สาระ ซึ่งตอนนี้เดินทางมาถึงตอนที่ สิบแปด แล้ว ก็ไม่คิดเหมือนกันนะครับ ว่าจะเดินทางไกลมาขนาดนี้ แต่พอเริ่มเห็นว่าหลายๆท่านสนใจนะครับ เห็นว่ามันเป็นประโยชน์ก็มีพลังใจ มีกำลังใจจะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ ในวันนี้ครับมีหนึ่งเกมหนึ่งกิจกรรมที่ดีจริงๆ และใช้งานง่ายมากๆนะครับ แล้วก็อยากให้คุณครูเนี่ยได้ทดลองนำไปใช้ด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันนะครับว่าเป็นเกมหรือกิจกรรมอะไร ก่อนจะไปรู้ฝากกดติดตามก่อน ฝากกด Subscribe ด้วย ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนนะครับ ไปเรียนรู้กันต่อนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับว่ากิจกรรมหรือเกมเกมนี้เนี่ยผมเชื่อว่าคุณครูหลายท่านน่าจะรู้จักและเคยใช้นะครับ ในต้นฉบับหรือ Original เนี่ยจะเป็นเกมหรือกิจกรรมที่ชื่อว่า Simon Says นะครับ Simon Says แต่ผมขออนุญาตตั้งชื่อเป็นภาษาไทยว่าคุณครูพูดว่า หรือนะครับเมื่อทุกท่านดูคลิปนี้จบนะครับ คุณครูดูคลิปนี้จบแล้ว แล้วตอนจะนำไปใช้เนี่ยคุณครูสามารถออกแบบหรือกำหนดชื่อเกมหรือกิจกรรมนี้ได้เองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องบอกว่า Original หรือว่าต้นฉบับของเกมเกมนี้เนี่ยมาจากต่างประเทศนะครับ ซึ่งชื่อที่เป็นต้นฉบับเนี่ยเขาจะใช้ชื่อว่า Simon Says
Okay.
แต่อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าที่ตัวหนังสือสีน้ำเงินเนี่ยคุณครูสามารถตั้งชื่อของกิจกรรมหรือเกมเกมนี้ได้เองนะครับ อาจจะใช้คำว่าคุณครูพูดว่าเกมสั่งให้หยุดทำตามครูสั่งสั่งให้นิ่ง หรืออะไรก็ได้ที่ครูคิดว่ามันเป็นชื่อที่กิฟเก๋ยูเรกาชื่อที่ดีชื่อที่น่าสนใจก็สามารถนำมาตั้งเป็นชื่อของเกมหรือกิจกรรมนี้ได้นะครับ เกมนี้นะครับหรือกิจกรรมนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ยอดฮิตมากๆสำหรับคุณครูต่างชาติ หรือว่าคุณครูในประเทศไทยที่สอนภาษาอังกฤษ แต่นะครับแต่แต่แต่ก็สามารถใช้ในกิจกรรมอื่นๆได้เหมือนกันนะครับเขาบอกว่ากิจกรรมหรือเกมเกมนี้ใช้สำหรับฝึกให้นักเรียนให้เด็กๆเนี่ยได้จดจำคำศัพท์ภาษาอังกฤษ และยังช่วยเสริมทักษะอื่นๆอีกหลายด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฟัง การฝึกสติ สมาธิ ความว่องไว แล้วก็อื่นๆนะครับ นอกจากฝึกคำศัพท์แล้วนะครับ ยังเป็นเกมหรือกิจกรรมที่ใช้งานง่ายมากๆ เล่นได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ในการเล่น มีแค่คุณครู มีแค่นักเรียนก็สามารถที่จะเล่นเกมนี้ได้แล้วนะครับ ข้อควรรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเกม Simon Says นะครับ หรือว่าเกมคุณครูพูดว่านะครับ มีอยู่หลายข้อนะครับ ผมคัดเลือกมาให้ก็แล้วกันนะครับผม ข้อที่หนึ่งคือเป็นเกมหรือกิจกรรมที่เล่นได้ทุกเพศทุกวัย ส่วนตัวแล้วผมเคยลองกับเด็กๆประถมนะครับ ตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป หก เนี่ยใช้งานได้ แล้วถ้าเกิดใครมีโอกาสได้จัดกิจกรรมให้กับเด็กโต มัธยมหรือว่าผู้ใหญ่เนี่ย ผมก็คิดว่าเกมเกมนี้นะครับ หรือว่ากิจกรรมนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งอันที่ช่วยสร้างความสนุกสนานได้นะครับ ถ้างั้นก็ลองนำไปใช้ดูนะครับ ข้อที่สองครับ ใช้เวลาเล่นไม่นานไม่ต้องใช้อุปกรณ์ครับ ข้อที่สามนะครับ เล่นเพื่อเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษก็ได้ หรือจะเล่นเพื่อสนุกสนาน ผ่อนคลายนะครับ เชื่อมความสัมพันธ์ก็ได้ เล่นได้ทุกที่ทุกเวลาครับ ไม่ว่าจะเป็นในห้องเรียนกลางแจ้งได้หมดนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะออกแบบกิจกรรม ข้อที่ห้านะครับ เล่นเพื่อแก้เบื่อ แก้ง่วง เพิ่มความสนุกสนานได้นะครับ อาจจะเป็นมีการจัดค่าย มีการจัดกิจกรรมนอกห้องเรียน ครูก็สามารถใช้กิจกรรม Simon Says หรือว่าคุณครูสั่งว่าเนี่ยเป็นขั้นเวลาหรือเป็นขั้นนำหรือตอนจบก็ได้นะครับ ข้อที่หกครับ เป็นเกมที่สามารถมีผู้ชนะได้มากกว่าหนึ่งคน นั่นหมายถึงว่าเราจะกำหนดเวลาในการเล่นก็ได้ หรือถ้าเกิดเล่นแล้วไปจนสุดท้ายมีผู้ชนะมากกว่าหนึ่งคนก็ไม่เป็นไรนะครับผมสำหรับวิธีการเล่นแล้วก็กติกานะครับ เริ่มต้นจากการที่หาผู้นำเกมหรือผู้ออกคำสั่ง หรือคนที่เป็นไซมอนนะครับ ซึ่งผู้นำเกมหรือว่าคนออกคำสั่งเนี่ยอาจจะเป็นคุณครูก็ได้ หรืออาจจะเป็นนักเรียนก็ได้ เราสามารถกำหนดกฎหรือกติกาที่เป็นผู้นำเกมได้ด้วยตัวเองนะครับ อันนี้ยืดหยุ่นได้นะ ข้อที่สองนะครับ ผู้ออกคำสั่งจะคอยสั่งให้ทำสิ่งต่างๆ เช่น การนั่ง การยืน การกระโดด หัวเราะ ปรบมือห้าครั้ง ยกมือกระทืบเท้า ยิ้มหัวเราะ นะครับ สิ่งต่างๆ เราสามารถสั่งได้ ถ้าเกิดเราเป็นผู้ออกคำสั่งหรือเป็นไซมอนนะครับ ข้อที่สามครับ ผู้ออกคำสั่งจะพูดสั่งโดยใช้รูปประโยคดังนี้ ในกรณีที่เราเล่นเพื่อเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะขึ้นต้นด้วยคำว่าไซมอนบวกกับสิ่งที่ต้องการให้ผู้เล่นทำตามนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Simon say sit down Simon say jump Simon say sit on floor เป็นต้นนะครับ อันนี้ในกรณีที่เล่นเพื่อเรียนรู้คำศัพท์ นะครับ คุณครูต่างชาติก็มักจะใช้ในลักษณะแบบนี้ หรือคุณครูที่เป็นครูไทยสอนภาษาอังกฤษก็จะใช้ในลักษณะของการ เรียนรู้คำศัพท์ไปด้วยนะครับ ข้อที่สี่ครับ ถ้าเกิดเราไม่ฝึกคำศัพท์เนี่ย ให้ผู้เล่นนะครับ หรือว่าผู้ออกคำสั่งเนี่ยเปลี่ยนคำว่า Simon Say ให้เป็นชื่อโรงเรียนของตนเอง หรือเป็นชื่อที่เรากำหนดนะครับ ยกตัวอย่างดังนี้นะครับ ต้นรักบวกสิ่งที่ต้องการให้ทำ เช่นนะครับ ต้นรักนั่ง ต้นรักยืน ต้นรักปรบมือห้าครั้งนะครับ ในลักษณะแบบนี้ ข้อที่ห้านะครับ คนที่ทำตามคำสั่งไม่ได้เนี่ย ก็จะถูกทยอยให้คัดออกจากเกม หลายๆท่านอาจจะนึกภาพไม่ออก เดี๋ยวผมมี keyword หรือคำค้นไปค้นเพื่อดูคลิปใน YouTube เพิ่มเติมได้นะครับ นอกเหนือจะออกจากเกมแล้วอาจจะถูกทำโทษแบบตลกตลกสนุกสนุกนะครับ ซึ่งผู้ออกคำสั่งหรือผู้เล่นเกมเนี่ยสามารถกำหนดกฎในการทำโทษร่วมกันได้ อันนี้ก็จะแล้วแต่จะออกแบบนะครับ อาจจะเต้นไก่ย่าง อาจจะเดินเป็ด อาจจะ ทำหน้าตลกตลกอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถที่จะออกแบบด้วยกันได้นะครับ ข้อที่หกนะครับ ครูอาจใช้เทคนิคในการออกคำสั่งเพื่อความสนุก เช่นนะครับ อย่างเช่นผมบอกว่า ต้นรักนั่งนะครับ แล้วเด็กๆนั่งอยู่ ผมก็จะบอกว่ายืน นะครับ แล้วเด็กๆก็อาจจะนิ่งเฉย เอ๊ะเด็กๆทำไมไม่ฟังที่คุณครูบอกเนี่ยแม่เด็กดื้อจริงๆ สิ่งที่ครูบอกแล้วก็ไม่ยอมฟังอะไรลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อเป็น ทำให้เกมเกมนี้มีสีสันมากขึ้นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นครูก็จะบอกว่าต้นรักยืน เขาก็จะยืนนะครับ แล้วถ้าเกิดมีคนที่ ทำไม่ถูกต้องหรือว่าทำไม่ได้เนี่ย ก็จะถูกทยอยคัดออกจากเกมนะครับ ซึ่งเทคนิคตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าคุณครูแต่ละท่านเนี่ยสามารถที่จะทำได้อย่างสนุกสนานแน่นอนนะครับผม ทีนี้เราลองมาดูวิธีการเล่นหรือกติกาแบบไทยๆที่โดยส่วนตัวได้ใช้บ้างนะครับ ข้อ ถ้าเกิดเราไม่ได้เล่นเพื่อจดจำคำศัพท์เนี่ยเราสามารถเล่นเพื่อสนุกสนานได้ โดยมีกติกา คล้ายๆกันนะครับคร่าวๆดังนี้เลยนะครับ ข้อที่หนึ่งคือ ครูหรือนักเรียนเนี่ยเป็นผู้ออกคำสั่งก็ได้ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ คุณครูมักจะเป็นผู้ออกคำสั่งเอง หลังจากนั้นนะครับ ครูก็บอกว่าเกมเกมนี้ชื่อเกมว่าอะไรนะครับ แล้วก็บอกกติกาในการเล่นว่าถ้าครู ไม่ได้พูดคำจุดๆๆนำหน้านะครับ อย่างเช่นชื่อของโรงเรียนของคุณครูเอง คำที่คุณครูกำหนด แล้วครูสั่งให้นักเรียนทำอะไร ให้นักเรียนนิ่งเฉย อยู่เฉยๆ ไม่ต้องทำ เช่น ต้นรักนั่ง อันนี้นะครับมีคำว่าต้นรัก อยู่ข้างหน้า แล้วบอกว่านั่ง อันนี้เด็กๆก็ต้องนั่ง หรือว่าทำตามนะครับ ต้นรักยืน มีต้นรักอยู่ด้านหน้า เด็กๆก็จะต้องยืน แต่ถ้าเป็นนะครับครูพูดว่านั่งยืนกระโดดโดยที่ไม่มีคำว่าต้นรักนำหน้าอันนี้ให้เด็กๆหรือว่านักเรียนเนี่ยอยู่นิ่งๆเฉยๆถ้าใครเผลอนั่งเผลอยืนเผลอขยุกขยิกหรือขยับนะครับก็จะถูกคัดออกหรือว่าทยอยให้ออกจากเกมนะครับ ข้อที่สามก็คือเล่นจนกว่าจะครบเวลาตามที่ครูกำหนด หรือมีผู้ชนะและอย่างที่บอกไปแล้วว่าอาจจะมีผู้ชนะได้หลายคนหรือมากกว่าหนึ่งคน ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับรูปภาพที่อาจจะไปสืบค้นเพิ่มเติมกันได้นะครับอันนี้ก็เป็นในเวอร์ชั่นที่สอนคำศัพท์ซึ่งคุณครูต่างชาติก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้หรือว่า คุณครูที่สอน ภาษาอังกฤษนะครับหรือว่าอยู่กลุ่มสาระวิชาภาษาต่างประเทศก็สามารถที่จะนำไอเดียนี้ไปใช้กันได้นะครับสุดท้ายแล้วนะครับเราสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้ผมแนะนำในลิงก์แรก แล้วก็ ใน Youtube นะครับเพื่อดู ตัวอย่างนะครับเนี่ยนะครับข้อที่สี่นะครับหรือว่าจะไป Google เพิ่มเติมก็ได้โดยใช้คำว่า Simon Say Example นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับพามาเรียนรู้เกี่ยวกับเกมที่ชื่อว่าคุณครูสั่งว่าหรือ Original ต้นฉบับคือ Simon Say นะครับอย่างที่บอกแล้วว่าเป็นเกมยอดฮิตก็จริงเป็นเกมที่สนุกสนานสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะได้ก็จริงแต่ไม่อยากให้ปักใจเชื่อ เหนือสิ่งอื่นใดครับคือชวนให้ทดลองนำเกมนี้ไปใช้กับนักเรียนของตนเองไม่ว่าจะเป็นเด็กประถม ประถมต้นประถมปลายมัธยมต้นมัธยมปลาย ผมเชื่อว่าเกมนี้ช่วยสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะได้อย่างแน่นอนนะครับแต่ก็อยากจะชวนให้ลองถ้าชื่นชอบเนื้อหาที่อยู่ในคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์แล้วก็แชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆ เพื่อที่จะส่งต่อสิ่งดีๆนี้ ไปในวงกว้างมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดครับถ้าเกิดทุกท่านชื่นชอบคลิปของ Teachdent Share นะครับแล้วต้องการจะให้กำลังใจก็แค่ง่ายๆครับกดติดตามครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับให้กับ Teachdent Share ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจเป็นพลังใจให้กับ Teachdent Share ผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อสวีดัสสวัสดีจ้าอย่าลืมนำไปลองนะครับ Simon Say very good.